วันนี้เราจะมาพูดถึงทฤษฎีค่าเฉลี่ยนะคะ ที่จะทำให้เปลี่ยนนิสัยคนรักของเรา จิมโลนเป็นนักธุรกิจแล้วก็เป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจก็พูดถึงทฤษฎีค่าเฉลี่ย เขาบอกว่าเวลาที่เราใช้ชีวิต 5 คนที่คุกวงในกับเราเลยนะ ถ้าเราอยู่กับใครนานๆ เราก็จะไปซึมซับเป็นเขาดังนั้นใครที่บอกว่าอยากจะมีชีวิตที่ดี อยากจะมีชีวิตที่บวกมาซึมซับกับครูบ่อยๆ ครูไปถือศีลกับครูบาอาจารย์ ซึ่งก็ได้ความรู้มา แล้วครูก็เอามาถ่ายทอด เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยถ้าอยากจะมีความคิดบวก อยากจะมีชีวิตที่ดีก็มาซึมซับกันได้เนาะครูจะให้เทคนิค 3 ข้อในการที่เราจะทำยังไงให้คนที่อยู่กับเราเนี่ยซึมซับเรา ข้อแรกคืออย่าห้ามค่ะ เพราะการห้ามยิ่งทำให้ต่อต้าน ตัวเราเองใจเราเองก็ต่อต้าน ไม่อยากให้คบกับคนนี้เลย ใจเราก็คิดเราก็รู้สึกไม่ดีเองเราก็รู้สึกแย่เองจำไว้ว่ากฎแรงดูดคือ สิ่งใดก็ตามที่เราให้ค่าสิ่งนั้นปรากฏบังเกิดกับชีวิตเราเสมอเสมอแล้วทำยังไงก็คือแก้ด้วยการพูดหรือว่าเขียนบอกกับตัวเองหรือว่าโฟกัสบอกว่าเอ้ยแฟนชอบอยู่บ้านนะอยู่บ้านเรารู้สึกดีรู้สึกสบายใจโฟกัสในสิ่งที่อยากได้ไม่ใช่ไปโฟกัสในสิ่งที่ไม่อยากได้ ข้อที่2ก็คือจงสร้างพลังงานที่ดีค่ะ ถ้าเราบอกว่าเราอยากให้เขาเนี่ยเป็นแบบที่เราคิด เราอยากให้เขาเปลี่ยนนิสัยเป็นแบบนี้เดี๋ยวครูจะวาดรูปพลังงานให้ดูเนาะสมมุติว่าเราเนี่ยอยู่ตรงกลาง เมื่อเราไปคิดไปพูดอะไรก็ตาม สมมุติว่าเราเป็นลบหมดเลยอะแล้วเขาก็เป็นลบ ทฤษฎีค่าเฉลี่ยมันคือว่าพอเขาเป็นลบเราก็เป็นลบมันก็ดูดเข้าหากัน แต่ถ้าเราเป็นบวกสร้างพลังงานที่ดี เราต้องเป็นความสุข เราต้องเป็นความรัก เราต้องยิ้มแย้มแจ่มใส ใครจะทำยังไงเราไม่รู้ เมื่อพลังงานเราเข้มแข็ง มันเหมือนพัดลม พัดลมที่หมุนแล้วมันมีแรงเยอะเนี่ย มันจะดูดสิ่งต่างๆเข้าหาตัวเรา ในขณะที่แฟนก็ยังไม่ได้ดี แต่ฉันเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใส ฉันมีความสุข ฉันกำลังสร้างโลกของฉันเอง พอเวลาเราทำแบบนี้นะคะ พลังบวกเรามันแรง เราก็จะดูดสิ่งที่เราต้องการเข้ามา แฟนเราก็จะเริ่มหมุนตามโลกของเราครูเคยพูดคำนี้เนาะ ใครชนะอารมณ์ได้เท่ากับชนะทุกสิ่ง เพราะฉะนั้นใครมาอารมณ์ไม่ดีใส่เราเราก็อารมณ์ดีไว้ก่อน แล้วเมื่อจิตเราเข้มแข็งแบบนี้ พลังงานเราเข้มแข็งแบบนี้ ไม่มีใครหรอกที่จะไม่หมุนตามเรา ข้อสุดท้ายอ่ะ ถ้าเราเปลี่ยนใครไม่ได้ เปลี่ยนแฟนใหม่ <laughs> เพราะอะไร เราเปลี่ยนพลังงานตัวเราเองแล้ว แต่ถ้านิสัยเขาที่ยังลากลึกเป็นนิสัยที่มันไม่โอเคอ่ะ เช่นเจ้าชู้มากๆ ชอบโกหกคบซ้อน ชอบทำร้ายร่างกายอะไรพวกเนี้ย คือมันเปลี่ยนยากไง เราเปลี่ยนที่ตัวเราแล้ว เราก็เปลี่ยนแฟนใหม่ซะเถอะ ถ้าคนที่รักเราจริงๆ เขาจะไม่ต้องให้เราทำอะไรมากมาย เขาจะพยายามทำให้เรามีความสุขที่สุด ใครที่ตอนเนี้ยอกหักมา หรือยังไม่มีแฟนครูบอกเลยว่าโชคดีมากๆ เพราะเราสร้างพลังงานได้ก่อนเลย เราจินตนาการเราเชื่อเรา happy กับชีวิตของเรา เราจะดึงดูดคนที่ใช่มาหาเรา ครูจะบอกให้ว่าลูกศิษย์ครูนี้นะ ปีนี้ทยอยแต่งงานกันเยอะมากเลยนะ ครูเนี่ยสอนสิ่งนี้ไปให้กับลูกศิษย์เขาไม่ได้ไปใช้ กับแฟนอย่างเดียวเท่านั้น แต่เขาเอาไปใช้กับพ่อแม่พี่น้อง ลูกได้หมดเลย สร้างพลังงานดีของเรา เราไม่จำเป็นต้องพูด เขาจะหมุนตามเรา อันนี้เป็นคีย์ที่ใช้ได้จริงและแพงมาก อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะจิตแข็งพอหรือเปล่า ถ้าเราจิตแข็งชนะอารมณ์ได้ เราจะชนะทุกสิ่งค่ะสำหรับวันนี้ bye bye กันไปก่อน แล้วเจอกันนะจ๊ะทุกคน bye bye